Gossip Gossip
Star Gossip Gossip Star วาไรตี้ตีสนิทหยิกแก้มหยอกรวมข่าวสารวงการบันเทิงแบบ Exclusive วันนี้เราจะพาไปส่องคู่รักนักท่องเที่ยวที่ควงกันไปอินชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ แต่ละคู่จะฟินเฟอร์ขนาดไหน ตามไป Gossip Gossip Star กันเลยจ้า
สนับสนุนโดย สาม บี บี กิกะทีวี เน็ตบ้านพร้อมกล่องความบันเทิง คุ้มนานตลอด สอง ปี โทร หนึ่งห้าสามศูนย์
ยืนหนึ่งเรื่องความรักธรรมชาติต้องหนุ่มนิวชัยพลและเมษากิติมา ที่จับมือเที่ยวทั่วไทยแถมยังลามไปไกลยันต่างประเทศ ถึงขั้นตั้งชื่อลูกชายว่าน้องทิวทัศน์เพื่อมาเป็นพยานรักฉบับนักเดินทาง ใจมันรักของจริง ยอมแล้วจ้า
โอ้โห
ด้านคู่รักสายลุยอย่างหนุ่มหลุยส์สกอตและสาวนุ่นรมิดาก็จัดเต็มทั้งเดินป่าปีนเขาแคมปิ้ง แม้สาวนุ่นจะไม่ค่อยถนัดแต่ก็ไม่เคยขัดคุณสามี เขาตำราผีไปไหนหนูไปด้วยโรแมนติกสุดๆไปเลยจ้า
นั่นหลักอะ
แต่ที่ไม่เสียชื่อบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวก็ต้องยกให้คู่ของหนุ่มว่านชายอาคิระและสาวอายกมลเนตรที่หลงเสน่ห์ของธรรมชาติจนขอเนรมิตป่าเขาลำเนาไพรให้รวมเป็นพยานรักใน moment ขอแต่งงานสุดหวานฉ่ำเรียกว่า create ไม่แพ้ใคร แถมยังน่าอิจฉาสุดๆอีกด้วย
ฟินเวอร์
ปิดท้ายที่คู่รักสุดชิคโทนี่รากแก่นและแก้วจริญญา ที่นอกจากจะกอดขาเที่ยวรอบโลกแบบ adventure แล้ว ยิ่งจัดได้ว่าเป็นสายแคมปิ้งตัวตึง ที่ขยันออกทริปใช้ชีวิตดื่มด่ำธรรมชาติ แถมยังแชะภาพสุด art ประหนึ่งมีช่างภาพส่วนตัวตามไปทุกที่ slow life ของจริง ยกนิ้วให้เลย
ดีดี
ถึงธรรมชาติจะร้ายมนต์ให้เหล่าซุปตาพาเหรดกันมาซึมซับบรรยากาศสุดโรแมนติก แต่ถ้าเลือกได้ระหว่างเมืองศิวิไลกับธรรมชาติสุดคลาสสิก เหล่าคนดังสาย fierce จะพาหวานใจไปเดทที่ไหนกันดี ตามไป Gossip Gossip Star กันเลย
พาไปในป่าดีกว่าพี่
พามันในป่าดีกว่าพี่
เพราะว่าในเมืองมันง่าย <laughs> ในเมืองมันง่ายมันไปก็ได้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าอยากเดทอยากรู้ว่ามันจะแบบทะเลาะกันไหมมันจะอะไรไหมอะไรเงี้ยอยากพาไปในป่า ก็ป่าแบบลึกๆเลยอะถ้าเพิ่งคุยกันอะลึกๆเอาให้มันออกไม่ได้อะเพราะในเมืองมันหนีกลับบ้านได้
เพราะในเมืองมันหนีกลับบ้านได้ค่ะ
<laughs> ก็เอาให้แบบว่าสนุกที่สุดอะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ตอนนี้เราอยู่ชีวิตเมืองเยอะแล้ว ถ้าเลือกได้ก็อยากไปธรรมชาติ
ก็อยากไปธรรมชาติเนาะ
จริง ๆ แล้วช่วงเป็นคนชอบทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ภูเขาหรือที่ไหนก็ได้เย็นๆ แต่จริงๆแล้วเป็นคนเบื่อภูเขาชอบทะเลมากกว่ามันจอยกว่าค่ะ
เอาที่สบายใจเลยค่ะ
ผมพาไปในเมือง
ผมพาไปในเมือง
เพราะว่าเรารู้ว่าต้องไปกินข้าวร้านนี้ไปเคยพาสาวไปในป่าแล้วเหมือนกัน มันค่อนข้างที่จะกังวลว่าเขาอ่ะจะประทับใจไหมบางทีก็ต้องพาเขาขึ้นสองแถวนางแม่งโยก โยกอึอะอึอะเงี้ย
Oh my god
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คืน Hangout ของพวกเราค่ะ
แต่ไม่ว่าจะในเมืองหรือในป่าก็คงไม่น่าสนุกเท่าค่ำคืนพิเศษที่ ห้า ตัวแม่นางเอกแถวหน้า ป๊อกปิยธิดา แพนเค้กเขมนิจ ขวัญอุสามณี โดนัทมนัสนันและชิปปี้ซิริน จะชวนทุกคนมากระเทาะเปลือกชีวิตรัก ห้า รูปแบบ ใน Hangout เปลือกรักปมลวง ซีรีส์ฟอร์มยักษ์จาก Mono Original กับการตีแผ่ฉากหน้าอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แต่เบื้องลึกนั้นเต็มไปด้วยสารพันปัญหาที่ยากจะเข้าใจ การันตีคุณภาพโดยผู้กำกับมือรางวัล ออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง เริ่มตอนแรก สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ รับชมแบบ uncensored ได้ทาง Mono Max
ผัวเมียไม่ควรจะมีเรื่องปิดบังกันนะ
ไม่มีอะไรทำให้สมเจ็บไปมากกว่านี้อีกแล้ว
กล้ามองตาแล้วตอบฉันมาตรงๆไหมว่าคุณไม่ได้นอกใจฉัน
เจไม่รู้หรอกคู่ของหนูมันไม่ได้ง่ายเลยนะ
ปัญหาทุกอย่าง
ผมเคยทำอะไรให้คุณไว้ใจอ่ะ
ฉันควรจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของฉันเอง อย่างที่ฉันบอก มีทางออกเสมอ
ขอขอบคุณ สาม บี บี กิกะทีวี เน็ตบ้านพร้อมกล่องความบันเทิง กลับมาติดตามความแซ่บและสีสันรอบรั้ววงการบันเทิงได้ใหม่ในรายการ Gossip Gossip Star ทุกวันเสาร์และอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ สิบแปด นาฬิกา และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ Mono ยี่สิบเก้า จ้า